ขอกลับไปที่เรื่องทุนการศึกษานะครับ
ครับครับ
ครับ พอจะทราบไหมครับว่าทุนการศึกษานี่มีที่มายังไงครับผมครับ
ทุนการศึกษาเดิมจริงก็เป็นเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่แหละครับ
ครับ
ที่คิดอ่านมาก่อนแล้วว่า
อืม
ก็ลักษณะที่ว่านี้นะครับ
ครับ
หลวงพ่อก็ไปแสวงหาก็ผมดูข้อมูลเดิมๆก็มีผู้บริจาค
ครับ
ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีส่วนราชการที่มาหนุนช่วย
ครับ
อยู่ด้วยนะครับก็หมายความว่าแต่ละปีนั้นก็พอเพียงที่จะมอบเป็นทุนการศึกษานะครับประมาณ
อืม
40-50 ทุนโดยประมาณนั้นปีนี้ก็คาดว่าจะอยู่
ครับ
ในเกณฑ์นั้น
ครับ
นะครับพูดถึงตรงนี้แล้ว ท่านผู้ชมที่พบเห็น
อืม
ลูกหลานเด็กในชุมชนนะครับที่ เป็นเด็กดีมีความยากลำบากแล้วก็ในลักษณะที่ว่าเนี่ยคือมีความกตัญญูกตเวที
ครับ อืม
นะครับขอให้เป็นรูปธรรมขอให้ อธิบายได้นะครับแล้วก็เขียนเป็นประวัติ ส่วนตัวมาไม่ต้องยาวมากสักหนึ่งหน้ากระดาษนะครอบครัวแล้วก็ทำได้มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นความกตัญญูกตเวทีนั้นคืออะไรบ้าง
อืม
นะครับเป็นคำรับรองเป็นคำอธิบายออกมานั้นก็จะพิจารณาให้นะครับเราต้องการที่จะส่งเสริมคนดีในสังคมให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปซึ่ง จะกระจายอยู่ในพื้นที่ในตำบลหมู่บ้านต่างๆอะไรก็แล้วแต่นั้น ยกย่องนะครับคนเหล่านี้ซึ่งให้กำลังใจเพื่อให้เขารักษาความดีงามว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีคนมองเห็น
ครับ
มีคนรับรู้แล้วก็มีคนให้กำลังใจเพื่อให้เขาได้ มีอุดมคติอุดมการณ์ในการที่จะรักษาความดีให้ติดตัวอย่างยั่งยืนตลอดไปนี่คือจุดมุ่งหมายที่สำคัญ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับปีนี้ก็เรื่องทุนการศึกษา ก็ได้มาพอสมควรแล้วล่ะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องกราบเรียนว่าทางคณะกรรมการจัดงานเองก็ยังต้องการความ
อืม
ศรัทธาของพี่น้องที่ถือว่า สามารถช่วยสนับสนุนได้นะครับทุนละ
ครับ
2,000 บาท
อืม
อันนี้ขอถือโอกาสเวทีนี้บอกกล่าวนะครับเชิญชวนเลยครับ
เชิญชวนครับครับ
พอมีอันจะกินมีอันพ่อค้าทั้งหลายในตลาดร้านค้าถือว่าทำบุญทำกุศลร่วมกัน ให้กำลังใจกับคนดี
ครับ
นะครับทุนของท่านจะไปอยู่กับลูกหลานคนไหนในสังคมก็แล้วแต่
ครับ
ขอให้ภูมิใจว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมคนดีเหมือนพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับซึ่งได้ให้ไว้กับสังคมมายาวนานนี่เราทำเพื่อสนองพระราชดำรัสนั้นด้วยนะครับก็นี่คือไฮไลท์สำคัญอันหนึ่ง
ครับ ครับ
เรื่องของทุนการศึกษา
ผู้รับทุนส่วนหนึ่งก็เป็นสามเณรใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
สามเณรก็มี
ก็มีครับไม่ได้จำกัดนะครับ
สามเณรก็มี ครับ
แล้วก็ไม่ได้เฉพาะเด็กนะครับ
ผู้ใหญ่
เยาวชนผู้ใหญ่ที่ทำ
ที่มีความกตัญญู
มีความกตัญญูเหมือนที่ผมยกตัวอย่างทันตแพทย์วุฒิชัยเนี่ยท่านก็ทำมายาวนาน นะครับ แต่ว่าเราได้ไปพบข้อมูลท่านเข้าก็ยกย่องให้ท่านนะว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ ที่ คนในสังคมพึงยึดถือนี่แหละครับคือฐานที่เราจะขยายออกไปให้มากๆนะครับก็ขอบอกกล่าวเชิญชวนคิดว่าขอได้ถ้ายังพบตรงไหนนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ อย่าให้เกินวันอังคาร
อ่า
นะครับน่าจะดังนั้น
ครับ
ช่วยเขียนแล้วก็นำส่ง สะดวกแล้วก็ส่งที่หลวงพ่อที่วัดทุ่งศรีเมืองได้ก็จะตรงเลยนะครับเพราะข้อมูลทีมงานก็จะร่วมกันทำงานอยู่ตรงนั้น
ฝาก ถ้ามีผู้สนใจที่จะมอบทุนการศึกษาฝากท่านรองท่านวิโรจน์ได้ไหมครับ
ครับได้ครับได้นะครับครับยินดีครับ
ครับยินดีนะครับ ครับผม
คือมันอาจจะไม่เต็มยอดทุนทั้ง 2,000 ก็ได้อาจจะ
ครับ
ร่วมกันนะครับ500 1,000หรือ
อืม
แล้วแต่ศรัทธาถ้าท่าน
ครับ
มีความพร้อมสักขนาดไหนก็ด้วยความยินดีครับหน้านี้หน้าบุญหน้ากฐินหน้ากุศลนะครับก็ไหนๆก็เป็นความสุขก็ทำความให้มีความสุขร่วมกันผมขอไปที่กิจกรรมอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะมีกิจกรรมทางด้านสงฆ์ด้วยนะครับคือทอดผ้าป่าทำบุญวันยอดกตัญญูแล้วในช่วงบ่ายก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีเปิดงานนะครับเปิดงานก็คงจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่ทางคณะกรรมการได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัด มาเป็นประธานให้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ การมอบอนุโมทนาบัตรนะครับเกียรติบัตรกับผู้ให้การอุปถัมภ์ งานนะครับแล้วก็มอบทุนการศึกษา จุดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คืองานลอยกระทงลอยธรรมบูชา
อืม
นะครับเป็นการ รำลึกถึงคุณงามความดีขององค์พระสารีบุตรนะครับพระอัครสาวกเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงยกย่องเป็นยอดกตัญญูนะครับนั่นเราจะมีลอยกระทงเหมือนกันนะครับแต่ลอยกระทงในสระน้ำที่
ครับ
เป็นหอ
รอบหอไตร
รอบหอไตร
ครับ
นะครับรอบหอไตร
หอไตรก็ถือว่าเป็นตัวอย่างตัว
แล้วก็จะ ตัวอย่างนะครับเป็นตัวแทน
ของปัญญานะ
อืม
ครับหอไตรวัดทุ่งศรีเมืองเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวอย่างเป็น ตัวอย่างของปัญญา
เดินบอด
นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้รวมจิตรวมใจกันและก็ระลึกถึง ผู้มีปัญญา อัครเอกอัครสาพระสาวกเบื้องขวานะครับคือพระสารีบุตรนะครับตรงนั้นเราก็จะมีลอยกระทงเหมือนกันครับลอยกระทงเหมือนกันนะก็เชิญชวนทุกท่านครับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะองค์คณะก็ขอให้ไปร่วมในภาคบ่ายตั้งแต่เวลาบ่ายโมงแล้วครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับกิจกรรมก็จะไปจบสิ้นน่าจะไม่เกินบ่าย
ว่า
3 โมง นะครับหลังจากนั้นท่านจะไปแสดงคารวะกตัญญูต่อพระแม่คงคาหรือยังไงก็
ตอนกลางคืนก็สุดแต่
ครับก็นั่นก็สุดแท้แต่ประเพณีวัฒนธรรมก็ขอให้เราได้ระลึกถึงวันนี้ในงานนี้ครับก็อยากกราบเรียนท่านทั้งหลายได้ทราบครับ
ครับผม ครับแต่ท่านครับวันผมได้ติดตามข่าวนะครับเห็นว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับก็มีคำสั่ง มีนโยบายครับว่าอยากจะให้ทางแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับได้จัดงานลอยกระทงปลอดเหล้านะครับอันนี้นะครับถือว่า ถือว่าเป็นจุดที่ดีครับเพราะว่าลอยกระทงนะครับทุกปีครับก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยของเด็กเยาวชนที่ไปร่วมงานนะครับก็อยากจะฝากนะครับในรายการนี้ด้วยนะครับว่า ท่านที่เป็นเจ้าภาพจัดงานลอยกระทงนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ภาครัฐต่างๆนะครับก็ขอให้ ยึดถือนโยบายจากทางด้านส่วนกลางนะครับก็คือจัดงานเป็นงานลอยกระทงปลอดเหล้าไม่ให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานนะครับ
ครับที่จริงมันก็เป็นวันศีลวันพระอยู่แล้วหลวงพ่อนะครับ
ใช่ใช่
คือชาวพุทธเนี่ยต้องระลึกถึงต้องจัดให้ครับในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรก็ต้องมีสุรามีแอลกอฮอล์นำหน้าเนี่ยผมว่ามันผิดฝั่งผิดฝาแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมุมของเยาวชนที่เราจะต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน ความเข้าใจกันมากก็ในเรื่องเหล่านี้ครับประเพณีกับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันปนกันไปหมดเลยรักษาประเพณีไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรอกครับผมอยากจะวิงวอนครับอย่าให้ได้ฉวยโอกาสในเทศกาลสำคัญที่ลูกหลานผู้คนออก มาแสดงความคารวะมาต่อพระแม่คงคาหรือวันกตัญญูที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยให้ถวายเป็น พระพุทธบูชากันบ้างนะครับในวันสำคัญเหล่านี้นะครับ
ครับสุดท้ายครับกับนิมนต์หลวงพ่อครับได้ฝากข้อคิดแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับได้มาร่วมงานวันยอดกตัญญูครับผม
ข้อคิดต่างๆที่ได้ ก็อยู่ในบทสวดสารพัน
ครับ
ที่เราจะจัดจะทำอะไรก็ตาม เราจะบอกไว้เลยว่า ฉลองด้วยสติปัญญา เลิกสุราเป็นแบบนำ ชนะตนประเสริฐล้ำอัตตาหเวชิตังเสยโย แล้วก็บอกในวัน สารพันในวันยอดกตัญญูแล้วก็บอกว่า เมื่อโปรด มารดาแล้ว พระลูกแก้วละสังขารนั่นก็คือพระสารีบุตร ท่านก็นิพพาน เมื่อโปรดมารดาแล้ว พระลูกแก้วละสังขาร เข้าถึงซึ่งนิพพานในวันยอดกตัญญู วันเพ็ญเดือน 12ขอเชิญชาวพุทธา ลอยบูชากระทงทอง วันเพ็ญเดือน 12เป็นวันยอดกตัญญู ก็เชิญชาวพุทธก็ ลอยกระทงเพื่อ ระลึกถึงผู้ที่มีพระคุณ ก็คือลอย กระทงธรรม
ครับครับ ครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับทราบนะครับได้รับรู้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานวันยอดกตัญญู ประจำปี 2555 นะครับที่วัดทุ่งศรีเมือง โดยภาคีเครือข่ายต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มาร่วมกันนะครับผนึกกำลังกันผนึกแรงใจกันนะครับในการที่จะรำลึกถึงคุณค่าของวันยอดกตัญญูนะครับ รำลึกถึงคุณงามความดีของพระสารีบุตรพระอัคร สาวกเบื้องขวาขององค์พระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีการมอบทุนการศึกษานะครับมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทรงคุณค่านะครับเป็นกิจกรรมที่ ต้องการการสนับสนุนการมีส่วนร่วมนะครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับในวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆการประกวดสรพัญญะนะครับการจัดเวทีเสวนานะครับช่วงบ่ายก็จะมีการมอบทุนการศึกษานะครับการ จัดงานรำลึกบูชาพระสารีบุตรนะครับ ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็น ผู้ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้านะครับทรงยกย่องให้เป็น บุคคลที่มีความ ยอด มีปัญญาละเลิศล้ำแล้วก็มีความยอดกตัญญูนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับในวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับท่านที่ ยังไม่มีนะครับที่จะไปลอยกระทงนะครับก็เชิญชวนมาที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับลอยกระทงในตอนกลางวันนะครับส่วนกลางคืนก็ไปร่วมการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมตามที่ท่านเห็นสมควรนะครับแล้วก็ขอ เชิญชวนอีกอันหนึ่งก็คือในวันลอยกระทงเป็นวันพระนะครับวันศีลวัน อะไรต่างๆนี้ก็ขอให้งดเว้นนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับงดเว้นอบายมุขทั้งปวงนะครับวันนี้ก็รายการจับกระแสช่วงพิเศษนะครับทางช่องโสภณชาแนลโสภณเคเบิลทีวีทีวีเพื่อคนอุบลก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณ ผู้ร่วมเสวนาครับท่านพระสิริพัฒนาภรณ์นะครับท่านวิโรฒ มีแก้วครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ